เอาแล้วนะคลิปนี้สนับสนุนโดย ไอ เอ Shop และบริการกดผลปีศาจและเกมพาดมากมายมีบริการมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นกดผลปีศาจกับ Blox Fruits กับเกมพาด Blox Fruits อนา King Legacy ก็มีใครสนใจเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะและบริการอื่นๆอีกมากมายเอาล่ะบ๊ายบายเจอกันอย่าลืมไปเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTONGKUNGด้วยนะครับผมและวันนี้ครับเราอยู่กับเกม
เชีย
Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Prop Hunt ต้องบอกเลยนะครับว่า map ประเภทนี้เนี่ยหรือว่าเกมสไตล์นี้เนี่ยผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วหลาย map มากๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง map ครับที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้จะลองเล่นดูว่าเป็นยังไงนะฮะและวันนี้ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญก็คือน้องบาสจากช่อง I'm So Good สวัสดีน้องบาสด้วยนะคร
สวัสัดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ แล้ววันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับน้องแม็กแล้วก็น้องขวัญสวัสดีน้องสองคนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปเฮ้ยมีคนเป็น prop คือน้องบาสนะครับแล้วก็ตอนนี้ Natural คือพวกเราสามคนอ่ะแล้วใครเป็น Hunter
ป๊อปคืออะไรวะ
อ๋อมันสามารถเลือกอ๋อมันสามารถเลือกได้ว่าจะ join prop หรือว่า join Hunter
อ๋อนี่ไงผมกดป๊อปเมื่อกี้
อ๋อ โอเคได้งั้นพี่กด join Hunter ไปมีเวลา
ทำไมอ่ะ
โอ
ยี่สิบวิ
ทำไมอ่ะ
้ my god เวรกรรม
อ่ะทำไมอ่ะอ้าวเฮ้ย
กด E open G ping อ๋อ
เราต้องแอบเรา ต้องแอบ
G G
ไม่ยังไม่ครบเลย
มา เฮ้ยมันอะไรอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยฉันเห็นฉันเห็นโอ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็เดินมาผิดทางไอ้ชิบหาย
ไม่นะอย่านะอย่านะไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
พี่เห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆปัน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 
คืออะไรกันเนี่ย
อุ้ยทำไมอุ้ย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  อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ้าวไม่ใช่ตกใจหมดโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ห้านาทีดีละ
โอ้โหพี่แพ้แน่เลยวะ
นี่มันอะไร
น้องไปแบบแบบ location ได้ไหม <laughs> ตอนแรกคิดว่ามันจะเอ้ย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  อ๋อ
ไหน
โอเค เหมือนจะมีอะไรมาเป็น trick บอกพี่ได้ละอุ้ยโอ๊ยอ้าวฝันเหรอ
อ้าว
มานี่
ร้อย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บ
เยอะ
วิ่งได้
เรียบร้อย
ใช้ไง กดใช้ไงอ่ะเอ้า
ไปไหนมันนี่ แปลงร่างอะไรอุ้ยมี smoke ด้วยอ่ะ
ไปละโอ้ มีฟันด้วย
มี smoke ด้วยอ่ะอุ้ย อุ้ยหายไปแล้ว เฮ้ยเกิน มันตรงตึกเนี้ยขวาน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 เห็นออร่ากล่องไหมมันขึ้นอยู่ตรงตึกเอ้ยมันอยู่แถวเนี้ย
ทำอะไรอะนะ
ไหนอะพี่ต้นอยู่ไหน
เนี่ยแถวเนี้ยตึกฟ้านี่แหละพี่ว่ามันต้องมีเว้ยเมื่อกี้มันขึ้นน่ะ
กล่อง
เอา ใช่
ซูซู
เนี่ยมันขึ้นอีกแล้วอะ
หาขวัญ
หรือว่าชั้นบนวะ
อันนี้เหรอ
ชั้นบนแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนะ
รอดรอด
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันตีโดนใคร
ตีสิ่งของมันแค่กลิ้งเฉยๆอะ
ของเวน
ไม่เมื่อกี้มันขึ้น damage เลยปึ๊บ
โว้วโว้วโว้วอะไรวะน่ะ
ฉันตีโดนใคร เดี๋ยวเรามาซะดี
แต่ละคน แต่ละคนคือน่ากลัวมาก
ๆแต่ไม่เป็นไรพวกเราไม่เสียเป็นไม่พวกเราไม่เป็นไรพี่พวกเราไม่เสียอะไร
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนวะ
อุ้ยเห็นไหมเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห
พี่เดานะพวกเนี้ย
อยู่ใกล้มากกันนั่นน่ะ
ใครอะใครบอกหน่อยใครอยู่ใกล้มาก
ใครอ่ะ
น้องไงพวกน้องก็รอดกันอยู่แล้วอีกแค่หนึ่งนาทีเองช่วยใบ้อะไรให้มันมากกว่านี้หน่อยได้ไหม
อยู่ใกล้ ผมอยู่ตรงสวนน่ะ
อ่า แม็กแม็กอยู่ตรงชายหาด มีมีร่มมีแบบ
เฮ้ยฉันตีโดนใครอีกอ่ะ
เฮ้ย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 ใช่เอ้าเมื่อกี้ลงมาทำไม
มี
โอ้ตกจกลงจากตึกสูงไม่ได้ด้วยนะ
ฉันตีโดนใคร
ไม่มี mystery box ด้วยอะ
อ๋อ ทำอะไรไม่ได้เลยพี่
อ๋อใช้เงินซื้อเปิดกล่อง นี่ไงเงินหายไปแล้วได้อะไรมาได้มีดอ๋อไปโอ้ยเอ้ยมีของสู้ด้วยวันนี้ผมพร้อมสู้
เฮ้ยมีคอสู้ได้ด้วยเหรอ
สู้
ได้พี่ถ้าเราเอาเงินมาเปิดกล่องซื้อของสู้ได้ด้วย
น้อง
ทำไงอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยหาไปไหนอะ
คุณจะแกล้งคนที่เล่นไม่เป็นแบบนี้ไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ย
อยากลองไฟปะอยากลองไฟปะ
แต่ละคน
เหลือมาดิก็มาก็มาก็มา
ชอบ ผมได้มีดมาละผมได้มีดมาละ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วจะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วขวัญพี่เจอ
สิบห้าวิสุดท้าย
ดี
แล้วพี่เจอแล้วชูมีดอยู่น่ะ
ไหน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 
นี่ตามพี่มาหมาก็หมาหมั่นไส้มานานแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยอุ้ยมันสู้กลับเว้ยมันสู้กลับ
ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยไหนทำรายการอ่ะ
ยิงมันยิงมันยิงยิงมันยิงมันยิงมัน
โอ้ย
เฮ้ยหมดเวลาแล้ววะ
ยิงไม่โดน
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
โอ้ยพร้อมบิน
นะโธ
easy easy ว่ะ สิเฮ้ยมีมีดให้สู้ด้วย
เหมือนซ่อนใคร